สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับ ผม CEO บริษัท Maser Gamer ครับ วันนี้เนี่ยมีเด็กฝึกงานนะครับ จะมาสัมภาษณ์งานที่บริษัทของเราครับผม ผมจะลงมาสัมภาษณ์เด็กฝึกงานคนนั้นด้วยตัวผมเองนะครับผม ซึ่งบริษัทของเราตอนนี้ก็มี โอ้โห มี2คนครับผม เดี๋ยวเราจะมารับเพิ่มอีกคนหนึ่งไง เราจะมารับเพิ่มอีกคนหนึ่งมึงไหวไหม
พูดเหมือนแม่งมีเยอะ <laughs> จริงจังเลยครับคุณจริงจังคุณเจ
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์แบบจริงจัง
อืม
แบบจริงจังผมไม่ขำนะผมบอกก่อน การสัมภาษณ์งานของเราเราต้องจริงจังแล้วก็แบบเต็มที่นะครับ เพราะว่าเราจะได้มีประชากรพนักงานที่มีคุณภาพในบริษัทของเรานะครับผมก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเด็กฝึกงานที่เขาจะมาสัมภาษณ์ดีกว่านะครับว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะครับผม ไปดูกันครับโอเคครับผมตอนนี้ผมจัดโต๊ะเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราต้องใส่แมสนิดนึงนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะเอาเชื้อโรคมาโดนเราหรือเปล่านะครับผมเราใส่แมสนิดนึงนะครับแล้วตอนนี้เราจัดโต๊ะเรียบร้อยเป็นงานเป็นการเลยนะเราแบบจริงจังเลยนะตรงนี้ครับตรงนี้เรามีกล้องอีกกล้องหนึ่งแล้วก็มีกล้องที่เบิ้มถืออีกกล้องหนึ่งนะครับผมโอเคเบิ้มพร้อมยังถ้าเกิดมึงพร้อมแล้วมึงไปตามเขาเข้ามาได้เลย
Okay.
เข้ามาได้เลยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นนะเรามาฆ่าเชื้อนิดนึง นะครับมือนู้นนะครับ สวัสดีครับผมก็ผมเป็น CEO ของบริษัท Maser Gamer นี้นะครับคือจริงๆเนี่ยปกติผมจะให้เลขาผมมาสัมภาษณ์นะครับแต่ว่าพอดีวันนี้เนี่ยเขาไม่อยู่เขาไม่ว่างผมก็เลยต้องลงมาสัมภาษณ์ด้วยตัวเองก็เป็นการดีเพราะว่าผมจะได้รู้จักกับพนักงานของเราทุกคนนะครับ
ครับ ครับ
เราจะได้แบบสนิทชิดเชื้อกันไวขึ้นนะครับ
ครับผม
คือต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าบริษัทของผมเนี่ยในตัวตนของผมในวิดีโอเนี่ยคือผมเป็นคนตลกโปกฮานะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในหน้าที่การงานแล้วเนี่ยผมค่อนข้างจริงจังนะฮะคือผมค่อนข้างซีเรียสกับงานเลย
ครับผม
นะครับผมก็บริษัทของเราเนี่ยก็ไม่ได้ทำแค่ YouTube อย่างเดียวนะครับก็อยากจะมีงานอย่างอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นโฆษณาเกมมือถือเกมคอมไม่ว่าจะเป็นของ merchandise ต่างๆนะครับผมอันนั้นพวกเราก็ทำด้วยนะครับก็ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผมอ่านในใบสมัครก็คุณมาสมัครในตำแหน่ง Editor ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ยังไงเดี๋ยวผมขอดูผลงานนะครับที่ผ่านมา
ครับผม
โอเคครับผม โอเคครับเดี๋ยวคุณแนะนำตัวให้ผมฟังหน่อยครับผม
ครับผมผมชื่อนายคงกิจนะครับชื่อเล่นชื่อก้าวนะครับ
ครับ
อายุ33ปีครับผมจบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีครับสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับ
อืม อืม
ประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมาก็ถ้าด้านเกมโดยตรงนี่ยังไม่เคยทำครับแต่มีความสนใจมาตลอดอาจจะเคยมีการแข่งขันในด้าน e-sport มา
โอ้นี่คุณเคยแข่งมาด้วยเหรอ
ครับ ใช่ครับผมแข่ง
เกมอะไรครับ
พอยแบงค์ครับ
Point Blank โอ้โห
ครับผมหลายปีแล้วครับ
เกม ในตำนานเลยนะ
ครับผม
แล้วทำไมคุณถึงแบบเลือกที่จะมาสมัครงานในบริษัทของเราอะครับ
ผมมีความสนใจในด้านเกี่ยวกับการทำงานด้านเกมอยู่แล้วครับคือเบื้องหน้าเคยไปแข่งมาแล้วเป็นนักกีฬามาแล้วก็ตอนนี้อยากผันตัวมาเป็นเบื้องหลัง
อ่า
ครับ
อ๋ออยากลองมาทำเบื้องหลัง
ใช่ครับผม
โอเคครับผมก็เกมที่ผมเล่นเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นเกมมือถือหรือเกมคอมนะครับผมคุณเนี่ยมีความถนัดไหมเกมพวกนี้
ถนัดครับเล่นอยู่ครับจะมี
อ๋อเล่นอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นประจำครับ
อืมผมก็คิดว่ามันอาจจะทำงานกันง่ายหน่อยนะครับเพราะว่ามันอาจจะรู้จังหวะกัน
ครับผม
ครับผมมาถึงคำถามนี้ดีกว่าคุณคิดว่าคุณจะสร้างอะไรให้กับบริษัทเราได้บ้างครับผม
ผมคิดว่าผมจะเอาความรู้ความสามารถที่ผมเรียนมาทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับในโปรแกรมซอฟต์แวร์ประยุกต์ต่างๆเนี่ยนำมาใช้เพราะว่าตำแหน่งที่ผมสมัครเนี่ยคือ
ครับผม
video editor นะครับ
ครับผม
ก็เลยจะใช้ความรู้ด้านนั้นมาพัฒนาตรงนี้ครับ
อ๋ออย่างโปรแกรม Premiere Pro นี่ได้ไหม
ได้ครับผม
อ๋อโอเคงั้นก็สบายเลยอย่าง Photoshop เนี่ยเป็นไง
ได้ครับ
อืม แจ๋วแจ๋วแจ๋วโอเคครับสำหรับคำถามต่อไปนะครับคุณเนี่ยจะมาทำกับบริษัทของเราเนี่ยคุณพอจะมีความรู้เกี่ยวกับช่องของผมบ้างไหมครับ
แน่นอนครับผมติดตามอยู่ตลอดครับ
ครับ
ในช่องของ Maser Gamer เนี่ยครับก็จะมีการเล่นเกมเกี่ยวกับอย่างเช่น Dead by Daylight นะครับหรือเกม Survival ต่างๆแล้วก็จะมีเกมมือถือบางเกมครับซึ่งผมติดตามดูเกือบทุกคลิปเลยครับ
อืม ครับผมแล้วคุณได้กดไลค์บ้างไหม
อ๋อกดครับผม
โอเคครับผมสำหรับคำถามต่อไปนะคุณคิดยังไงกับอีก10 ปีข้างหน้าในช่องของผมครับ
ผมคิดว่าช่อง Maser Gamer นี่ยังมีโอกาสเติบโตได้มากกว่านี้ครับปัจจุบันนี้อาจจะ3ล้าน8
ใช่ครับ
ก็ผมคิดว่า4ล้านนี่คงไม่ไกลครับช่องของ Maser Gamer เนี่ยมีความเข้าถึงได้หลายกลุ่มนะครับแล้วก็มีความหลากหลายในคลิปวิดีโอหรือคอนเทนต์ที่ทำนะครับก็คิดว่าน่าจะขยายไปเยอะกว่านี้หมายถึงการเติบโตขององค์กรอาจจะมีเครือข่ายหรือ connection ต่างๆมากขึ้นครับผม
ครับผมคุณคิดว่าถึง5 ล้าน sub ในปีหน้าไหวไหม
ผมคิดว่าถึงครับยังไงก็ต้องถึง
อืมสำหรับคำตอบที่ได้มาผมก็คิดว่าโอเคเลยนะเออผมขอนอกเรื่องหน่อยแล้วกันคุณกินข้าวมายัง
ทำมาแล้วครับ
แต่ผมยังไม่ทานเดี๋ยวคุณไปทำกับข้าวให้ผมหน่อยได้ไหม
เอ่อ
ผมอยากกินกุ้งอ่ะผมอยากกินกุ้งอ่ะคุณทำเป็นไหม
พอได้ครับทำได้ครับ แล้วผมจะไปเอากุ้งที่ไหนล่ะครับ
อืม ไม่ใช่ปัญหาผมเตรียมไว้แล้ว นี่ครับผม กุ้งครับ
เอาจริงใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอาเมนูอะไรก็ได้ครับผมกุ้งทอดกระเทียมก็ได้หรือกุ้งแช่น้ำปลาก็ดีนะครับผม
A few moments later.
บริษัทเดี๋ยววะใช้กูทำกับข้าวเอาวะทำก็ทำเผื่อมันจะรับกูทำงานเว้ย
กุ้งทอดกระเทียม พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับอ๋อ
โอ้ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตถอดแมสนะ
ครับผม ครับผม
ว้าว หน้าตาใช้ได้นะเนี่ย โอ้ อืม อืม อร่อย
ครับผมอิ่มแล้วเหรอครับ
ใช่ครับอิ่มแล้ว
ถามจริง
โอเคครับผมก็เดี๋ยวคำถามต่อไปนะรู้จักบริษัทเราได้ยังไงครับถึงมาสมัครที่นี่ครับ
อ๋อผมเห็นการรับสมัครใน OnlyFans นะครับ
OnlyFans
ครับผม
ถามจริง
ใช่ครับผม
มีแบบแนะนำผมไหม
ช่องโดนปิดไปแล้วครับทีเด็ดเลยครับ
ช่องโดนปิด อ๋อโอเคถือว่าน่าจะเป็นคนนั้นน่าจะเป็นคนที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นคนเดียวกัน
ใช่ครับ
ไม่ผมว่าผมกับคุณนี่น่าจะไปกันได้วะ
เคมีเราตรงกันครับผม
เคมีเราตรงกันนะทีหนึ่งนะ
ครับ
โอเค โอเคครับคุณเคยมีประวัติอาชญากรรมอะไรมาก่อนหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่มีครับผมเป็นคนดีครับเพราะว่าวันๆแม่ผมบอกว่าผมไม่ทำเหี้ยเลยครับ
สุดยอดครับผม โอเคครับผมถ้าเกิดคุณไม่มีประวัติอาชญากรรมเนี่ยคุณคิดว่าเงินเดือนที่คุณอยากจะได้เนี่ยคุณอยากได้เท่าไหร่
อันนี้แล้วแต่จะให้เลยละกันครับ
งั้นผมไม่ให้แล้วกัน
โอ้ให้หน่อยครับผมมีลูกมีเมียต้องดูแลครับลูกก็สี่เมียก็แปดแล้วครับ
โอ้โหงั้นคุณเอาไป5เลย
50,000เลยเหรอครับ
50
เยอะกว่านี้ได้ไหมครับผมจะเก็บไว้ใช้
งั้นเอาไปอีก5 ครับ
5,000เหรอครับ
500
อ้าว
โอเคดีล โอ้ยเคดูแหวนรวยเนี่ยเขารวยอยู่แล้วเนี่ย
นี่ผมชุบทุกอาทิตย์ครับ
อ๋อชุบด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหสวยสุดยอดครับผมโอเคครับผมแล้วต่อไปเดี๋ยวผมขอพูดถึงการอยู่ร่วมกันหน่อยแล้วกันก็ห้องเนี่ยจะเป็นห้องทำงานนะครับอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่คุณจะต้องทำงานนะครับอันนี้ก็เป็นโต๊ะผม
ครับ
นะแล้วก็กฎกติกานะเราอยู่ด้วยกันได้นะบ้านเมืองเราต้องมีกฎกติกานะครับก็คือในห้องนี้เนี่ยสำหรับของกินเนี่ยผมก็อนุญาตให้เอาเข้ามากินได้นะครับ
งั้นเดี๋ยวผมเอาหมูกระทะเข้ามาย่างกินได้ไหมครับ
โอ้โหหอมเลยนะครับก็ย่างเสร็จก็ออกไปด้วย
ได้ครับผม
นะเก็บทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อย
ชา บูได้หมดเลย
ได้หมดได้หมดนะพวกเราคือช่วยกันรักษาความสะอาดนิดนึงประหยัดไฟช่วงนี้ไฟแพง
จัดเต็มเลย ได้ครับผม ครับผม
นะครับประหยัดน้ำด้วยนะครับผม
ครับผม
โอเคครับผมก็คำถามที่ผมจะสัมภาษณ์เนี่ยก็มีประมาณเท่านี้แหละ
ครับผม
นะครับผมคุณมีคำถามอะไรที่ถามผมไหม
ผมขออนุญาตถามนิดนึงครับว่าบริษัทของเรานี่มีพนักงานเยอะไหมครับ
ครับ อ๋อพนักงานของบริษัทเราใช่ไหมจริงๆก็มีผมมีคุณ
ครับผม ครับผม
แล้วก็มีคุณมีผมมีคุณประมาณนี้ครับผม
ครับ แค่นี้เหรอครับ
ใช่ครับเราแบบมินิมอล
โอเคครับ
เราทำแบบมินิมอล
ครับผม
โอเคครับผมก็ยินดีที่ได้ร่วมงานกับคุณนะครับผมรับคุณเข้าทำงานนะครับก็การแต่งตัวนะฮะบริษัทเราค่อนข้างเคร่ง
ครับผม ครับ
นะครับผมการแต่งตัวก็นี่เห็นไหมผมใส่สูทผูกไทประจำ
ครับผม
ไทไม่มีนะส่งซัก
ครับผม
ยินดีที่ได้ร่วมงานด้วยนะครับผม
ครับผมผมเริ่มงานได้เลยใช่ไหมครับ
โอเคครับผม ใช่ครับผมรับคุณเข้าทำงานนะครับก็การแต่งตัวนะฮะบริษัทเราค่อนข้างเคร่ง
ครับ
นะครับผมการแต่งตัวก็นี่เห็นไหมผมใส่สูทผูกไทประจำโอเคครับผม
ผมเริ่มงานได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะครับผม ครับผมก็ ใช่ครับ
ครับ
โอเคครับบ๊ายบายครับทุกคนครับสวัสดีครับ
กูมาทำอะไรที่นี่วันนี้ เออ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์แบบจริงจังแบบจริงจังผมไม่ขำนะผมบอกก่อน
อืม